You are my sweet lollipop 나의 사랑스러운 My sweet lollipop pop pop
Yeah, uh.
pop pop
여기 너와 내가 함께 하는 이 공간 속에 나 우리 같은 말을 하지 않아도 변치 않는
ตั้งแล้วยื่นเลยเร็วไปหน่อย ก็คงเป็นหนังวัยรุ่นนะครับ แล้วก็น่ารักสนุกสนานฮะแล้วก็เราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารระหว่างคนไทยกับคนเกาหลีฮะคือจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าพูดถึงว่าถ้าคนเราที่ไม่ไม่สามารถจะพูดคุยกันได้ โดยใช้ภาษาที่เราคุยกันเนี่ยเราก็สามารถจะสื่อสารและเข้าใจกันได้เหมือนกันเนี่ยครับ
ขอให้เธอได้มองและเข้าใจ มองเห็นความหมายที่
ก็ได้รับบทบาทเป็นก้าวนะครับ เป็นพระเอกอะครับก้าวก็ character เป็นแนวแบบว่าขี้เก๊กขี้เก๊กนิดนึงนะครับ แบบมีฟอร์มแบบเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยครับ แล้วแบบเป็นคนที่แบบพูดน้อย แต่แบบมีอะไรคิดอยู่ข้างในเยอะอะครับ เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบคิดเยอะเหมือนกันครับคนเนี้ย
안녕하세요. 제 이름은 조연수입니다. 어, 이번에 나비, 어, 나비 역할을 맡게 됐는데요. <laughs> 어, 저 지금 방콕 크리스찬 인터내셔널 스쿨이라는 학교에 다니고 있고 지금 십이 학년인 졸업반에 있습니다. 네. 네, 이번에 제가, 제가 이렇게 막 씨에프를 찍고 연기하는 그런 처음, 처음 경험인데요. 네, 좋은 경험인 것 같고 또, 또 잘해주셔서 또 재밌고 네, 촬영도 재밌게 했고요. 다음에 또 기회가 있으면은 또 한번 찍고 싶습니다.
บทที่ผมได้เล่นครั้งนี้ชื่อหมูครับ เป็นเพื่อนของพระเอก พระเอกชื่อก้าวครับผม หมูอะครับ จากที่ผมดูนะครับ นิสัยของหมูอาจจะเป็นคนแบบกระล่อน ก็ไหลไปเรื่อยครับ
Hey yo
ดูนานดีแล้วแต่เวลาวางอะวางเร็ว
วิบวิบเราส่งไป
ถ้าเสน่ห์ผมว่าการสื่อสารผ่านโทรศัพท์เนี่ยเป็นเสน่ห์สุดแล้วฮะเพราะว่ามันมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหนังเรื่องนี้ด้วยมันมันก็ไม่เคยมีใครทำในรูปแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่า มากไปกว่านั้นก็คือเสน่ห์ของนักแสดง ที่เราอย่างที่บอกว่า นักแสดงใหม่เนี่ยผมชอบเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเขาไม่ค่อยมี pattern ในการเล่นนะฮะคือมันจะเป็นความรู้สึกจริงๆที่เขาทำออกมาแล้ว ทุกๆครั้งที่เราเห็นแล้วมันมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยล่ะ
Pop pop my lollipop pop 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 You're my lollipop pop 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 my lollipop pop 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 my lollipop.
ก็จริงๆถ้าฝากผมผมรู้สึกว่ามันก็เป็น งานที่สนุกอีกงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะเพลิดเพลินไปกับหนังก็ยังไงก็ฝาก My Sweet Lollipop ไว้ด้วยกันครับ
นี่เป็นซีรีส์ออนไลน์เรื่องแรกที่ผมเคยเล่นเลยครับ ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ อยากจะฝาก ผู้ชมทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ซีรีส์ออนไลน์เรื่องนี้ที่สามารถให้คนทั่วโลกเข้ามาดูได้ เป็นความรู้สึกที่ เยี่ยมมากเลยครับ ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครับ แล้วผมก็คิดว่ายังไงก็ น่าสนใจครับ
อย่าลืมติดตามชม My Sweet Lollipop นะคะ อย่าลืมติดตามชม <laughs> My Sweet Lollipop นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Pop, pop, my lollipop, pop, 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 my lollipop, pop, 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 my lollipop, pop, pop, pop. You're my lollipop, pop, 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 my lollipop, pop.